พอนั่งอยู่บนพื้นดินแล้วเวลาพอลมพัดแล้วฝุ่นเข้าตาก็นึกถึงว่า เศษฝุ่นที่เข้าตา ยังไม่แสบเท่ากับเศษวาจา ที่เข้าไปฝังอยู่ในใจ จริงๆนะ คนบางคนก็เจ็บแสบเจ็บปวดกับคำพูดของคนบางคนอย่างนั้นนะทั้งชีวิต แต่จะไปโทษคนที่พูดอย่างเดียวก็ไม่ได้ คนที่ฟังเองก็เก็บคำมาคิดเก็บเศษคำมาคิดทั้งที่ก็รู้อยู่ว่ามันก็เป็นแค่เศษคำพูดของคนบางคน ไปเอามามีคุณค่าไม่ได้ไปให้ค่าไม่ได้แต่เก็บเอามาคิดคำเล็กคำน้อยคำนิดคำหน่อย เก็บมาจนกระทั่งว่ามาแสบอยู่ในใจตัวเองโทษเขาไม่ได้นะ เพราะเราเองต่างหากที่เก็บมาเขาก็มีสิทธิ์พูด พระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณาว่าเมื่อเสียงมากระทบก็สักแต่ว่าเสียงเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่ว่าจะเสียงชมเสียงด่าก็เป็นแค่ธรรมชาติที่เกิดขึ้น ดังนั้นถ้าหากว่าเราจะได้พิจารณาว่าเศษฝุ่นที่เข้าตา มันคงไม่เจ็บแสบเท่ากับเศษวาจาที่ฝังอยู่ในใจ ก็คงเป็นเพราะคนที่ฟังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ จึงเจ็บแสบอยู่ในใจเพราะคำของคนบางคนไปให้ค่าไม่ได้มันเป็นแค่เศษคำมันเป็นแค่เศษคำ ที่เราจะบอกว่ามันออกมาจากเศษคนก็ไม่ใช่เพราะว่า คนบางคนเขาก็ไม่ใช่เศษคนเขาก็มีหน้าที่ที่จะวิจารณ์คนอื่นว่าคนอื่นนินทาติฉินคนอื่น แต่เราต่างหากที่ไปเก็บมาคิดมากเกินไปหรือเปล่า ฉะนั้นก็ขอเป็นข้อคิดพิจารณากับ เวลาพอนั่งอยู่แล้วเศษฝุ่นเข้าตาขอพิจารณาเพื่อให้เกิดปัญญา เราจะได้ร่วมกันแก้ปัญหา ว่าจบที่เรา แล้วเบาที่สุดก็น่าจะดี ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ